เพราะว่าน้ำที่เนี่ย ค่อนข้างที่จะเย็นและสดชื่น ผมก็เลยจัดการ ทำตัวผมเปียกไปเลยนะ เหมือนคนที่พี่พี่แฟร์ไปเจอเลยนี่ อะไรท่าน อย่าเข้าใกล้ผม ผมก็มีอาวุธมานะทุกคนผมก็กลัวนะเหมือนเขาจะ อะไรไหน อ้าวทุกคนยังไง แม่นางจำปานี่ทุกคน แม่นางจำปาครับ ใช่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  แม่นางจำปาไว้ใช่ไหมครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องชายกิจเมืองลับแลนะครับทุกคน ทุกคนครับ ก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะที่ ผมจะตามหาตัว นางจำปา แต่เมื่อวันก่อนที่ผมได้ไปเจอกับท่านผู้นำอ่ะ ผมต้องกลับไปเตรียมตัว ตัวนะ เพราะว่า ผม ต้องมาอีกเขาลูกหนึ่งที่ผมจะมาตามหาตัวนางจำปานะ เพราะว่า ลูกฝั่งนั้นที่ผมไปก็ไม่มีนะ ผมไม่ได้ถ่ายต่อนะ หลังจากที่ผมโดนผู้นำเมืองลับแลจัดการมา ก็วันนี้ผมก็เลยมา ฟากเขาอีกฟากหนึ่งเลยนะ ก็ตอนเนี้ยผมอยู่บริเวณ เหมือนจะขึ้นไปอีกลูกหนึ่งแล้วนะ ผมก็เริ่มเริ่มมาเปิดคลิปให้พวกพี่ๆทุกคนได้รับชมกัน ไปทุกคนก็ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปตามหาตัวนางจำปาดูนะว่าจะอยู่ที่นี่หรือเปล่า ถ้า ไม่อยู่ที่ตรงนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะไปหาที่ตรงไหนแล้วนะ เพราะว่าที่ตรงนี้เป็นที่สุดท้ายละที่ผมเคย พานางจำปามานะทุกคนก็ไปเดี๋ยวเดินทางกัน ก็ก่อนจะเดินทางก็ฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผม และฝากติดตามช่องทางเพจ Facebook ให้ ช่องชายกิจด้วยนะทุกคนไปเดี๋ยวเริ่มเดินทางกันต่อเลย ไปทุกคนก็ ตอนนี้ ก็เดินมา ขึ้นเขาอีกลูกหนึ่งแล้วนะทุกคน แต่ป่าที่นี่ค่อนข้างที่จะ ทึบ นะทุกคน ทึบมากและมองไปทางไหนเนี่ย ก็ถูกปกคลุมไปหมดเลยนะเจอไหมทุกคน ตอนเนี้ยผมถูกปกคลุมไว้ด้วยต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่นะ และยุงก็ค่อนข้างที่จะ เยอะพอสมควรเลย เหมือนจะได้ยินเสียงน้ำหรือเปล่าทุกคน ทุกคนสังเกต ช่วยผมฟังด้วยนะว่าใช่เสียงน้ำหรือเปล่า เสียงที่ผมได้ยินมาเนี่ยนะ ก็ ผมได้เตือนได้สอนท่านผู้นำไปแล้วนะว่าที่ผม คุยกับท่านนะผมใช้เหตุผลคุยทั้งนั้นผมไม่ได้ใช้อารมณ์นะ ท่านก็โมโหวันนั้นก็เลยจัดการผมนะ เขาก็น่าจะคิดได้นะสิ่งที่ผมพูดไปพูดให้ท่านคิดเนี่ย ว่าท่านจะเอากลับไปแก้ไขไปปรับตัวใช้กับ ตัวของท่านเองหรือเปล่าหรือจะใช้อารมณ์ตัดสินอย่างเดียวก็เรื่องของท่านถ้าผมเจอตัวนางจำปาเนี่ยผมก็จะส่งคืนนะ ผมจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวเลยถ้าท่านผู้นำเป็นแบบนี้ถึงผมเอานางจำปามาอยู่ด้วยเนี่ย ก็ มีแต่เรื่องเข้ามานะ ผมก็จะ ขออยู่แบบ คนเดียวดีกว่าทุกคนสบายใจกว่าเยอะเลยนะ แต่ผมไปหา น้ำก่อนดีกว่าตอนนี้รู้สึกว่า ร้อนๆยังไงไม่รู้นะ หาน้ำชำระร่างกายก่อน ก็ ตอนนี้ ก็ต้องคอยระวังเรื่องพวกสัตว์ป่านะ ช่วงนี้สัตว์ป่าออกมาอาละวาดบ่อยนะทุกคน เช่นพวกตอนเนี้ย มีค่อนข้างที่จะเยอะนะแนวตะเข็บชายแดนป่าลึกๆเนี่ย ส่วนมากเนี่ยมีจะเยอะนะทุกคน ก็ต้องเดินป่านะต้องคอยระวังด้วยนะ เจอก็อย่าไปส่งเสียงตะโกนให้มันได้ยินนะ เดี๋ยวมันก็จะมาตะครุบเราอีกนะทุกคน ก็ต้องคอยระวังเรื่องพวกนี้นะไป ทุกคนตอนนี้ก็ เหมือนจะได้ยินเสียงน้ำเนี่ย ดังขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ แต่ก็ไม่รู้ว่า อีกไกลไหมกว่าจะถึง เสียงที่ผมได้ยินนั้น อ๋อทุกคน สายน้ำอยู่แค่ตรงนี้เอง ใช้น้ำอยู่แค่ตรงนี้เองนะทุกคน ผมไปหาจุดที่มัน ลงง่ายกว่านี้นะ ไปข้างหน้าดีกว่าทุกคน น้ำก็ไม่ได้ค่อนข้างที่จะใสอะไรนะยังขุ่นๆน้ำที่ไหลมาเนี่ยผมว่าน่าจะจากต้นน้ำมันอะต้นตอมันอะฝนตกหนักแล้วมันก็ขุ่นตามลงมานะทุกคนไม่เป็นไรผมไม่ได้ดื่มนะผมแค่จะ ล้างหน้าล้างตาให้มันดูสดชื่นนะทุกคน ไป ก็คาดว่า อีกประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะ ก็คงจะถึงที่ของ นางจำปาที่ผมเคยพาไปนะ เคยพานางไปเดินชมธรรมชาติบริเวณนั้นนะ ทุกคนแต่ผมขอล้างตรงนี้ลงง่ายกว่านะตรงนี้ อืม อืม ทุกคนเดี๋ยวไปล้างจุดนั้นกันที่เป็น น้ำตกไหลลงมาผมว่าน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะเย็นเลยนะทุกคน ที่ผมเลือกจุดตรงนี้ก็เพราะว่ามัน น้ำมันไหลลงมานะ มีที่นั่งให้เราด้วยทุกคน โอ้โห เย็นมากทุกคนน้ำธรรมชาติเนี่ย พอๆกับน้ำที่เราแช่ไว้ในตู้เย็นเลยนะทุกคน ขนแทบลุกเลยอะได้อาบ อ๋อ สดชื่นทุกคน อ๋อ ผมแทบจะอาบน้ำเลยก็ว่าได้นะทุกคนตอนนี้ เพราะว่าน้ำที่เนี่ย ค่อนข้างที่จะเย็นและสดชื่น ผมก็เลยจัดการ ทำตัวผมเปียกไปเลยนะ โอ้ย สดชื่นทุกคน โอ้ยบรรยากาศ ค่อนข้างที่จะดีเลยนะ ก็ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์นะทุกคนที่นี่ ทุกคนเดี๋ยว ขอเริ่มเดินทางต่อขอพักตรงนี้สักครู่หนึ่งถ้าเริ่มเดินทางต่อจะรีบถ่ายให้ดูต่อนะตอนนี้ขอ พักบริเวณ นี้ไปก่อนทุกคนเพื่อให้ร่างกายสดชื่นกว่านี้นะไปทุกคน ทุกคนตอนนี้ก็ พักผ่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ สดชื่นขึ้นมาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทุกคน คือธรรมชาติจัดๆเลยนะตรงนี้ ก็ไม่รู้ว่า ทางข้างหน้านั้นนะ จะมีสายน้ำแบบนี้อีกไหมนะ ก็ ลองเดินไปดูเพื่อจะมี ให้ ชมอีกนะ โอ้ย อ๋อสดชื่นเลยทุกคน เดินทางต่อนะทุกคน อืม ก็ผมก็เพิ่งจะออกมาจากจุดนั้นนะ เฮ้ยเหมือนคนที่พี่พี่แฟร์ไปเจอเลยเนี่ย อะไรท่าน เดี๋ยวเข้าใกล้ผม ผมก็มีอาวุธมานะทุกคนผมก็กลัวนะเหมือนเขาจะ อะไร เจอคนเหรอ ให้ไปดู อ๋อให้ไปดูโอเคโอเคนำ นำหน้าไปนำหน้า คนป่านำหน้าผมไป น้ำ อยากกินน้ำ ได้ได้ได้ทุกคน เดี๋ยวผม ขออยู่ห่างๆเขาก่อนนะเพื่อที่จะเอาน้ำให้เขากินทุกคน เดี๋ยวผมเปิดกล้องหลังให้ดูกันเลยนะไปทุกคน อะไรอะไร เป็นไงได้กินน้ำแล้ว ให้ผมไปดูที่นู้น คุณก็นำหน้าผมไปเดี๋ยวผมตามหลังไป ไปนำไป อีกไกลไหม อีกไกลไหม เดินทางเดินทางแบบเนี้ยวิ่งอีกไปที่นู่นไกลไหม ผู้หญิงตัวเล็กๆตัวเล็กๆไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะทุกคนแต่ เขา เหมือนจะบ่งบอกลักษณะว่าเจอใครบางคนหรือเปล่า ที่มีลักษณะตัวเล็กๆนะ ผมก็ไม่ยังไม่กล้าที่จะเข้าไปแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ นำหน้าผมไปนำหน้าผมไป ไหนไปที่ไหน ผมก็ แบบต้องพกมีดด้วยนะทุกคน พกมีดออกมาขู่ก่อนไม่งั้น ผมมีหวัง ไกลไหมไกลไหม อีกไกลไหม ทำพิธีกรรมอะไรของเขาก็ไม่รู้นะทุกคน ผมก็ไม่กล้าไม่กล้าเข้าไปใกล้นะ ผมก็กลัวเหมือนกันทุกคน ต้องเดินข้ามห้วยอีกแล้วเหรอ รอผมด้วยรอผมด้วย เดินช้าๆหน่อยเดินช้าๆหน่อย มันเอามีดออกมาตลอดนะ เดินช้าๆเดินช้าๆรอผมด้วยผมตามไม่ทัน คุณพูดอะไรผมก็ฟังไม่ออกเหมือนกันนะ ไหน เอ้าทุกคนยังไง แม่นางจำปานี่ทุกคน แม่นางจำปาครับ
哇啊！
ใช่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 
哇！
ผมเข้าไปได้ใช่ไหมพวกท่านไม่รอผมใช่ไหมว่าเป็นตัวจริงใช่ไหม
哇哇！哇！哇！
ใช่แม่นางจำปาไหมครับ
哇！
นู่นนะแม่นางจำปาอยู่นู่นนะทุกคน เห็นไหม
哇！
เดี๋ยวผมขอถามคนป่าคนป่าไปเจอแม่นางจำปาได้ยังไงครับ เห็นเดินมา ก็เลยช่วยไว้นอนแม่นางจำปานอนหมดสติใช่ไหม ก็เลยอุ้มมา อ๋อเหมือนเขาจะบ่งบอกว่าพวกคนป่าเนี่ยหาข้าวหาของอะไรให้แม่นางจำปากินใช่ไหมครับ
ว้าว้าว้า
ได้ได้เดี๋ยวผมเข้าไปหาแม่นางจำปาก่อนนะทุกคน ตั้งกล้องก่อนนะทุกคน ผมก็ต้อง เตรียมอาวุธด้วยนะเผื่อไม่ใช่แม่นางจำปาเผื่อเขาหลอกล่อให้ผมเนี่ยผมจะได้ตั้งตัวทันนะ ผมขอตั้งกล้องตรงนี้นะทุกคน ถ้าไปตั้งข้างหน้าเสียงมันอาจจะดังนิดหน่อยนะ ก็ขอตั้งจุดตรงนี้ดีกว่าเสียงมันอาจจะเงียบกว่านะทุกคน
ว้า
ว่าไงครับคุณป้า แม่นางจำปา เอ้า โอ้โหผมมาแทบแย่เลยเนี่ย
ว้า อืม อืมว้า
ครับคุณป้า โอ้โห แม่นางจำปาครับแม่นางจำปามาอยู่นี่ได้ไงครับ อ๋อครับ อ๋อพวกคนป่าเลยช่วยพวก แม่นางจำปาไว้ใช่ไหมครับ อืม ครับครับครับ ขอบคุณครับขอบคุณคนป่า ขอบคุณจริงๆที่ช่วยเหลือแม่นางจำปาไว้ ก็ แม่นางจำปาไม่เป็นไรนะทุกคนปลอดภัยก็จะดูแบบ มีลักษณะคล้ายๆมอมแมมนิดหน่อยนะเพราะว่าอยู่ในป่าเนาะ โชคดีมากเลยทุกคนที่คนป่าเขานี้ช่วยไว้นะ คนป่าที่คอยช่วยเหลือ ท่านอดีตผู้นำเมืองลับแลนะคนนี้ แม่นางจำปาทานอะไรแล้วหรือยังครับ ผมจะไปล่าสัตว์มาให้แม่นางจำปากิน ได้ได้ได้ครับ เดี๋ยวผมจะไปดูแม่นางจำปาไปก่อน แม่นางจำปาด้วยว่า เป็นไงบ้าง ครับผมเอาแม่นางจำปาผมก็เลยใช่ไหม ได้ได้เดี๋ยวผมพาแม่นางจำปาเนี่ย ส่งย้ายมาให้กับ ที่พ่อของเขาครับเพราะว่าตอนนี้พ่อของนาง กำลังจะเข้ามา ตอนนี้พ่อนางเนี่ย โกรธมากเลยนะที่ เขาคิดว่าผมเนี่ยพานางไปหลบซ่อนตัวจากเขา เขาจะมีความลับกับนางแน่นอนเขาก็ยังเป็นห่วงนางนะเขายังตามหานางอยู่เลยตอนนี้ นางไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวผมจะช่วยนางเองผมจะ คุยกับพ่อนางให้รู้เรื่องไปเลยว่า นางจะขอเลือกเส้นทางชีวิตของนางเองว่านางจะเอาไง กลับไปให้ท่านเห็นหน้าก่อนดีกว่า แล้วการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่กับของแม่นางจำปาครับว่าแม่นางจำปาจะเอายังไง นางมีสิทธิ์เลือกครับ ก็ นางก็ต้อง ไปอยู่กับผมก่อนก็ได้แล้ว กลับไปถึงบ้านแล้วผมจะให้พ่อของนางเนี่ยมาหาผมเอง ได้ไหมครับ ได้ได้ได้อย่างนั้นได้ แต่นางไม่เป็นไรนะทุกคนก็ปลอดภัยดีทุกคน ก็ เดี๋ยว ผมจะขอนั่งคุยกับนางก่อนนะ ตอนนี้ คนป่าคนนั้นก็ ไปหาของป่าไปแล้วนะทุกคน เขาบอกว่าจะไปหา มาให้กับแม่นางจำปาทานแต่ ผมจะขออยู่ตรงนี้ก่อนรอให้พวกเขากลับมาก่อนนะ แล้วก็จะขอบคุณเขา ก็เขาบอกกับผมเมื่อสักครู่นะเขาบอกให้รอทานอาหารกันก่อนแล้วก็ค่อยพาแม่นางจำปากลับไปนะ ไปทุกคนก็เดี๋ยว ผมจะขอหยุดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะแล้วก็จะขอนั่งคุยกับแม่นางจำปาไปก่อนถามเรื่องทั้งหมดว่าทั้งเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะอะไรนางถึงหนีไปนะทุกคนไปก็ไว้พบกันคลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ